น่ารัก
ถือเป็นถือเป็นพรีเซนเตอร์ที่
ที่หมาวัด
ชิ้นแรก เป็นชิ้นแรกเลยใช่ไหมคะที่รับคู่กัน
ชิ้นแรกเลยค่ะอือฮึ
อืม
ตัดสินใจนานไหมคะพี่ตู่สำหรับโฆษณาของน้องเพลงชิ้นนี้
คือสำหรับพี่เองเนี่ยพี่มีความอืมโฆษณาชิ้นนี้เนี่ยคือเป็นอะไรที่มันเหมือนกับแบบเป็นความผูกพันของแม่ลูกอยู่แล้วมันก็โดยตรงอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือต้องถามน้องเพลงด้วยเพราะเขาเป็นคนที่ต้องมามาแชร์ด้วยกันนะคะ สำหรับน้องเพลง
เป็น
เป็นไง
ตัดสิน
ไงบ้าง
บ้าง
ใจนานไหมลูก
คะตื่นเต้นไหมลูก
จริงๆตอนตอนได้ได้เห็น storyboard ของของโฆษณาตัวนี้นะคะก็จริงๆเพราะว่ามันมีความน่าสนใจมากๆก็คุยกับคุณแม่ไม่ไม่นานมากค่ะก็ตกลงเลยค่ะ
อืมพอมาถ่ายกับคุณแม่นี่มีการเขินอายอะไรบ้างหรือเปล่าเอ่ย
เขินไหมไม่เขินนะคะเพราะเรารู้สึกว่าเหมือนโฆษณาอย่างที่เห็นนะคะจะเป็นการพูดคุยหรือว่าการถ่ายเบื้องหลังหรือว่ามันเป็นเหมือนชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้วอะค่ะก็เหมือนเหมือนมา
อือหือ
นั่ง
มาเก็บภาพชีวิตประจำวันของเราอะไร
ที่
อืม
เงี้ย
บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือหลังๆเราจะเห็นคู่แม่ลูกคู่นี้ออกงานด้วยกันบ่อยขึ้นหรือว่ารับงานด้วยกันบ่อยขึ้นใช่ไหมคะพี่ตู่
ค่ะก็จริงๆก็ตั้งแต่ตั้งแต่ช่วงที่น้องเพลงมีคอนเสิร์ตกับคุณแม่
อืม
อ่าตอนนั้นคอนเสิร์ตเมื่อสัก ของพี่ลุงเบิร์ตกับลูกใช่ไหมคะอ่าฮะ
แบบเบิร์ดเบิร์ด
ก็จะมีเริ่มออกงานบ้างนะคะพอมาเยอะระยะค่ะขอโทษทีค่ะ
อืม
<laughs> ตอนเมื่อสองปีที่แล้วที่เล่นคอนเสิร์ตของพี่เบิร์ดด้วยกันนะคะซึ่งตอนนั้นน้องเพลงก็เป็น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 
อือหือ
guest คือไปไปเต้นเต้นเต้นให้กับพี่เบิร์ดนะคะ ตอนตอนหลังก็ช่วงช่วงหลังๆมาเนี่ยค่ะพอกลางปีที่แล้วเราเริ่มมีงานด้วยกันบ่อยๆมากๆ
อืมอืมมีติดต่ออืม
มีวิธีการเลือกงานให้ลูกไงบ้างคะ
เอ่อคือ เอาเวลาเรียนเป็นหลักถ้าหากว่าวันนั้นไม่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 กระทบกระเทือนชั่วโมงเวลาเรียนของเขาเพราะส่วนมากเนี่ยเข้ามหาลัยแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยวิชาที่เขาลงเรียนไว้เนี่ยมันค่อนข้าง strict เหมือนกันนะคะก็คือเรียนเนี่ยต้องมาก่อนเลยนะคะแล้วหลังจากนั้นก็คือว่าเอาสิ่งที่เขาสบายใจด้วยที่ลูกรู้สึกว่าเขารู้สึกว่าทำแล้วเนี่ยเอ่อ คือน้องเพลงเนี่ยคือ ชอบ ชอบเดินแบบใช่ไหมลูกจริงๆแล้ว
ใช่ค่ะ
ชอบเดินแบบ แต่ว่าเรื่อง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 งานที่จะไปร้องเพลงด้วยกันบางทีน้องเพลงบอก ขอเลือกเป็นบางงานใช่ไหมลูก
ใช่
อืม
ค่ะ
ค่ะ
มีมีติดต่อมาเยอะไหมคะสำหรับงานคู่พรีเซนเตอร์หรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ
งานงานคู่ที่ที่ไปร้องเพลงด้วยกันนี่จะมีเยอะนะคะนะคะแต่ว่างานโฆษณาเนี่ยจะมีชิ้นของ
ที่เป็นคู่กัน อืม
Smooth E นี่เลยค่ะ
อืม
อืมนี่ต้องบอกพี่ฉอดแล้วมั้งเนี่ย ต้องบอกพี่ฉอดแล้วออกเพลงคู่กันมานะอ่า
พี่ตู่คะอย่างล่าสุดที่พี่ตู่เหมือนปล่อยเพลงเจ็บจนเข้าใจไปอะค่ะแล้วแบบคนได้เห็นแบบเบื้องหลัง
คือ
เอ็มวี
ร้องไห้อะค่ะ
เศร้า
มีมี
ตอนที่อัดเพลง
เอ่อ
น้ำตาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครั้งแรกในชีวิตอะค่ะ
อ๋อ
กระแสค่อนข้างมีคนเข้ามาคอมเมนต์เยอะ
เอ่ออันนั้นก็น้องเพลงให้คุณแม่ดูด้วยเหมือนกันนะคะอันนั้นใช่ไหมเป็นเป็นเอ่อ
ใช่
official music video ใช่ไหมคะอันนั้นอันนั้นจริงๆแล้วเป็นอะไรที่ พี่ทำงานในห้องอัดโดยที่พี่ไม่ทราบว่ามีมีมีกล้องอยู่คือนึกว่าน้องๆกลับไปกันหมดแล้ววันนั้นจะเห็นว่ามีน้องๆสื่อมวลชนไปสัมภาษณ์กันก่อน นะคะแล้วก็จะมีมีกล้องที่เก็บถ่ายไว้คือคือเบื้องหลังของเราเองซึ่ง นึกว่าน้องเขาปิดกล้องไปกันแล้วเพราะน้องเขาไม่ได้ยืนถ่ายตรงนั้นไงคะทีนี้ก็เป็นการที่เราเริ่มอัดจริงๆแล้วล่ะนะคะเริ่มอัดจริงๆทีนี้เวลาเวลาร้องไปเวลาเราร้องในห้องห้องอัดมันจะร้องหลายๆเทคกันเนาะมันไม่ได้เหมือนกับร้องบนเวทีร้องไปเรื่อยๆร้องเรื่อยๆมันก็รู้สึกว่าเนื้อเพลงมันมัน เนื้อเพลงที่ที่ร้องอะค่ะมันมันมันรู้สึกมัน บางครั้งมันมัน อินได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เลย มีมีมีภาพนั้นออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้อัดจริงใช่ไหมคะ
มันเป็นไงบ้างครับ เห็นภาพนั้นแล้วเป็นไงบ้างครับที่ตัวเองร้องไห้ร้องเพลงไปด้วย
ค่ะ ตอนแรกลืมไปแล้วนะเพราะว่าอัดตั้งแต่เดือนเดือนมก
บอกครั้งแรก
มกราใช่ไหมคะเพื่อที่จะให้มีคอนเสิร์ตเดือนกุมภาแล้วคอนเสิร์ตเราถูกเลื่อนเป็นจะเลื่อนเป็นกรกฎาใช่ไหมคะ พี่นะจำอะไรไม่ได้ไปหมดแล้วล่ะ ลืมไปหมดแล้วจนกระทั่งแบบว่าน้องๆโทรบอกว่าพี่ขาเดี๋ยวจะมีภาพเอ่อมิวสิกเอ่อเป็นมิวสิกวิดีโอแต่มันไม่ใช่มิวสิกวิดีโอนี่ก็อ้าวแล้วทำไมไม่ทำมิวสิกวิดีโอเราบอกว่าเนี่ยค่ะอันนี้มันเป็นเอ่อเบื้องหลังมันเหมือน unseen เนี่ยค่ะ มันมีลองดูก่อนอะไรเงี้ยพอดูปุ๊บคือน้องเพลงเปิดให้ดูก็อืมโอ้ฉันจำไม่ได้ไปแล้วอ๋อมีทีนี้ก็เลยแบบโอ้มันเป็นเรื่องของเพลงอะนะคะก็ เอ่อพี่ก็มีความรู้สึกว่าอะไรที่มันมัน real จริงๆเนี่ยก็ก็น่าจะดีกว่าการที่จะมีมิวสิกวิดีโอมามาเล่นเป็นเป็นอะไรแบบนี้ซึ่งเพลงเพลงนี้เนี่ยคุณเอิญเขาแต่งไว้ดีด้วยอะค่ะนะคะ
หลายคนก็บอกว่าเนื้อหามันโดนใจเราจนทำให้เราร้องไห้เลย
คือ จริงๆแล้วเนี่ย ถามว่าเนื้อหาของเพลงมันก็เป็นเรื่องราวเรื่องราวของของของหลายๆคนที่เกิดขึ้นได้นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็มีเพลงบางเพลงที่พี่ร้องก็ร้องไห้เหมือนกันบางทีก็ร้องไห้บนเวทีแต่ร้องในห้องอัดนี่ไม่เคยมีเหมือนกันนะก็เพลงนี้เป็นเพลงแรกนะคะแต่ว่าก็ด้วยเนื้อหาของเพลงค่ะที่ที่ คุณเอิญเขาเขียนไว้ดีด้วยนะคะ
อืมพี่ตู่คะรบกวนสอบถาม
ค่ะ
เรื่องรูปในไอจีนิดนึงเห็นว่าตอนวันเกิดของแม่พี่ตู่
คุณแม่พี่ตู่
พี่พี่เอไป happy birthday ด้วยมีน้องเพลงแล้วก็
คุณแม่พี่ตู่เหรอ
อันนี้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 
smooth อีเลยนะ <laughs> smooth มากเลยนะลูก smooth มากอะไรคะนี่
อันนี้อันนี้ค่ะเป็นวันเกิดของแม่พี่ตู่เหรอ
วันเกิดน้องเพลง
อ๋อของน้องเพลง
แหมน้องเพลงนั่งอยู่นี่เอง
เพิ่งผ่านไปเหรอ
ธันวา
ธันวา
ธันวาที่ผ่านมา
ก็เลยเห็นว่ามีรูปพี่เอ
อ๋อค่ะ อื
ไปด้วยมีน้องเพลงด้วยมีแฟนเออมีเพื่อนสนิทน้องเพลงด้วยเป็นยังไงบ้าง
ม ไหนคะ
<laughs>
<laughs> น่ารักพี่ๆน่ารักจริงๆเลยอ่ะพี่ๆอยากรู้ว่าตอบลูกอ่ะตอบลูกค่ะเราเราเป็นลูกหลานของพี่ๆลูกของพี่ๆอาๆทุกคนค่ะอันนี้เป็นวันเกิดน้องเพลงค่ะ
ตอนนี้ยังเป็นเพื่อนสนิทอยู่ใช่ไหมคะน้องเพลง พาเพื่อนสนิทไปงานวันเกิดใช่ไหมคะ
ค่ะ
<laughs> ขำขำ
เป็นยังไงบ้างครับเหมือนพาไปเปิดตัวหรือเปล่าคะในงานวันเกิด
อืม ไม่หรอกค่ะ
ไม่อะค่ะไม่หรอก
คุณพ่อว่าไงบ้างคะน้อง
ก็ปกติ
คุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้างครับ
เอ๋ว่าไงบ้างคะ
เป็นเรื่องปกติเวลามีใครมารู้จักก็ต้องให้คุณพ่อคุณแม่รู้จักนะคะเห็นหน้าเห็นตาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลย
พี่ตู่เป็นไงบ้างคะพอเห็นแล้วเห็นหน้าเห็นตาแล้วว่าไงมั่งคนนี้
เห็นแล้วเป็นไงบ้างครับ
<laughs> คือเอาลูกมีลูกมีความสุขดีกว่าค่ะอะไรที่ลูกมีความสุขเนี่ยพี่พี่ ได้ทุกอย่างอยู่แล้วนะคะเพราะว่า
เป็นเป็นการเจอกันระหว่างเขากับคุณพ่อครั้งแรกป่ะคะน้อง
ครั้งแรกเลยปะคะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
คุณพ่อว่าไงบ้างคะน้องเพลง
จริงๆจริงๆคุณพ่อค่อนข้างที่จะ open เรื่องนี้อะค่ะแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าเพลงมีอะไรเพลงจะปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ตลอดแล้วก็ค่อนข้าง open กับทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพื่อนหรืออะไรก็ตาม
คุณพ่อให้ผ่านเป็นเพื่อนสนิทไหมคะคนนี้
<laughs> ได้ผ่านค่ะ
ค่ะ
ผ่านเพราะว่า
คุณแม่ช่วยบิวใช่ไหมคะ คุณพ่อถามไถ่มาเยอะ
<laughs>
อืมว่าคนนี้เป็นยังไงเป็นใครอะไรอย่างงี้
เหมือนตอนนั้นพี่เอ๋บอกว่ายังไม่ให้ไฟเขียวยังแบบต้องดูไปนานๆก่อนคราวที่
เออ
ก็เป็นเรื่องปกติเพราะคุณพ่อเขาห่วงลูกตั้งแต่ไหนแต่ไรนะคะแต่ว่าพอลูกเข้าในวัยรุ่นเนี่ยนะคะคือคุณพ่อก็ต้องทำใจนะคะถ้าพูดถึงก็ต้องทำใจว่า
แล้ว
มันต้องเป็น ถ้าไม่มีความรักคงจะแปลกอะลูก <laughs> แม่คงตกใจเหมือนกันถ้าไม่มีใครมาจีบลูกนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
น้องเพลงคะต้องผ่านหลายขั้นตอนไหมคะกว่าจะพาไปร้านเอ่อพาไป
สวัสดีที่บ้าน
งานวันเกิดได้อะไรเงี้ย
ไม่อะครับคือน้องเนยก็ทำอะไรปกตินะคะหมายถึงปกติอยู่แล้วคือแบบว่าไปดูหนังขอคุณแม่ไปดูหนังไปทานข้าวก็จะบอกคุณแม่ตลอดนะคะ
อือหือ อือหือ
คือสิ่งหนึ่งเราไม่ต้องบอกลูกบอกอย่างเดียวว่าโอเคลูกเอ่ออยู่ไหนเท่านั้นเองบอกคุณแม่ว่าอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นเอง
อืม อือหือ ถ้าวันหนึ่งน้องเพลงเอ่ออยากบอกเรียกว่ามีแฟนเงี้ยค่ะพี่ตู่โอเคไหมคะกับคำว่ามีแฟนอะไรเงี้ย
กลับบ้าน ค่ะ เอ่อคือก็บอกลูกเสมอนะคะว่าจริงๆเนี่ยมีมีเพื่อนที่เป็นเพื่อนที่เรารู้ใจสนิทสนมเนี่ยได้แต่คำที่มีแฟนเนี่ยพี่รู้สึกว่ามันต้องเป็นอะไรที่แบบว่ามันต้องชัดเจนมากกว่านี้แล้ว
อืม
อาจจะต้องคำว่าแฟนเนี่ยต้องใช้ในวัยที่แบบว่าที่ ที่ มาชัวร์นี่ว่าไงลูกเอ่อ มาชัวร์คือวัยที่ที่ที่เขา ผู้ใหญ่มากกว่านี้อ่ะผู้ใหญ่มากกว่านี้นะคะแล้วก็แน่ว่าคนนี้เนี่ยคือคนที่แบบโอเคแบบ จะเข้ามาเป็นแฟนเราเพราะ step เข้ามาเป็นแฟนเนี่ยหมายถึงว่า เรา เรามองหาคนอื่นไม่ได้แล้วนะหมายถึงว่า
อืมต้องมั่นใจ
ถ้าเป็นแฟนก็ต้องมั่นใจคนนี้แล้วถูกไหมคะแต่การที่จะเป็นเป็นเพื่อนหรือเป็นคนที่รู้ใจเป็นคนที่เราพูดคุยด้วยแล้วก็เอ่อรู้สึกว่า ถูกใจกันอย่างเงี้ยอันเนี้ย ก็ยังไม่ปิดตัวเองเราเราอธิบายให้ลูกอย่างนี้ค่ะ
อย่างบรรยากาศวันนั้นที่เจอกันพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวใหญ่เป็นยังไงบ้างคะ
เป็นเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โหน้องขา
เขาเกรงไหมคะ
ทุก
เพื่อนชายเกรง
ปกติ
เก่งไหมคะน้องเพลงน้องเพลงเก่ง
อะไรนะ
เกรงไหม
น้องเพลงเกรงนะตอนนี้
เราเราไม่เก่ง
น้องเพลงจับมือแน่นเลย ไม่อะ
ไม่ค่ะปกติค่ะ
ค่ะ
อืมมีกังวลไหมคะน้องเพลงว่าเพื่อนจะเข้ากับครอบครัวไม่ได้อะไรเงี้ย
ไม่นะคะเพราะว่าเพราะ
ไม่อะเพราะว่าจริงๆครอบครัวพี่จริงๆแล้วสบายๆครับคือเราอยากให้ลูกเนี่ยรู้สึกว่า ตรงนี้ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราห้าม คือคนเรามีความรักได้คือบอกลูกเสมอนะคะเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ลูกที่ลูกเข้ามาถามคุณแม่คือว่าคุณแม่ถ้าเกิด ถ้าเกิดลูกจะมีคนที่ลูกถูกใจแล้วก็สนิทสนมเนี่ยเป็นเป็นอะไรที่พิเศษเนี่ยได้ไหมสิ่งแรกที่น้องเพลงมาถามพี่เลยวันนั้นแล้วบอกพี่ก็อ๋อเดี๋ยวลูกได้สิคะ
ได้พาเพื่อนสนิทน้องเพลงได้พาเพื่อนสนิทไปเจอคุณพ่อบ่อย
บ่อยไหมจริงๆก็ ถ้าถ้าเทียบกับคุณแม่ก็คงคุณแม่ต้องต้องต้องบ่อยกว่าอยู่แล้วค่ะแต่ว่าก็ก็มีก็มีไปเจออยู่เรื่อยๆอะค่ะ
แล้วตอนนี้เป็นเพื่อนสนิทกันนานแค่ไหนนะคะน้องเพลง
นานแค่ไหนล่ะ <laughs> ก็ก็นานอยู่ค่ะเพราะว่า ก็หลายปีอยู่อะค่ะ
พี่ตู่พี่ตู่
ค่ะ
ควรถามนิดนึงว่ารูปวันนั้นนะคะเป็นรูปครั้งแรกหลังจากที่ได้เจอเป็นเจอกันครั้งแรกหลังจากมีเรื่องมีราวหรือเปล่าคะกับ รูปอะไร
อ๋อค่ะคือจริงๆแล้วจริงๆแล้วพี่ก็ไม่ได้เคยได้บอกว่าพ่อลูกจะเจอกันไม่ได้อยู่แล้วมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
พี่เอหลังจากที่มี
พี่เหรอคะ
มีเรื่องมีราวข่าวกัน
อ๋อค่ะค่ะค่ะใช่
เจอกันครั้งแรก
ใช่ค่ะค่ะค่ะใช่ค่ะเพราะว่า วันเกิดของลูกค่ะแล้วก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่คุณพ่อก็จะมาหาลูกอย่างนี้นะมาเจอลูกอะไรอยู่แล้วค่ะ
โอเคค่ะ
ก็คือตกลงถามดีกว่าอยากให้น้องเพลงมีแฟนแล้วยังเนี่ยพี่พี่อยากให้มีไหมเนี่ย แม่เป็นแฟนดีกว่าเออคุณแม่ก็หวงเหมือนกันนะหวงเหมือนกันนะ
ถ้าในวงการมาจีบคะในวงการมาจีบ
อย่างน้อยเริ่มเข้าวงการแล้วอะไรเงี้ยอาจจะมีหนุ่ม
โอ้ย
พระเอก
คือคือคือโอ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ คือคือพี่พี่พี่คือยังไงก็ได้นะคะคือขอให้ลูกมีความสุขเราไม่ได้บอกว่าคนนั้นจะต้องเป็นใครนะคะเป็นขอให้เป็นคนที่ดีนะคะแล้วก็ มีความคิดแล้วก็แบบว่าพาลูกเราไปในสิ่งที่ดีนะคะไม่ใช่ไม่มาแล้วเนี่ยเป็นชีวิตวัยรุ่นแล้วก็ทำอะไรก็ไม่รู้เป็นในชีวิตวัยรุ่นนี่ก็คือก็คงจะ ไม่ไฟเขียวเหมือนกันนะคะแต่ดูแล้วเนี่ยเขาเป็นเด็กที่เรียนดีอะไรนะแล้วก็เป็นเด็กที่น่ารักนะคะแล้วก็ เข้าหาผู้ใหญ่นะคะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนั้นเนี่ยเวลาจะไปไหนมาไหนเหมือนกันเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าเออบางทีเราก็ไปเที่ยวด้วยกันด้วย ไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเป็นเพื่อนแม่ด้วยนะคะ เพื่อนแม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย